คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุไม่ถึง สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำและไม่สนับสนุนให้เล่นพนันนะจ๊ะ
กราบสวัสดีครับกระผมเฮียโชคทะลุรวยดื่มน้ำเก๊กฮวยมาแล้วนะจ๊ะ <laughs> มาเหมือนเดิมนะครับผมเฮียโชคคนนี้แหละเฮียโชคคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือเล่นเก่งกว่าเดิม <laughs> นะจ๊ะอ่ะวันนี้มาจัดกับวิถีแห่งกิเลนเด้อพี่น้องเด้ออ่ะไปกันเลยครับผม มามาวันนี้เฮียโชคจัดเงินทุนอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะพี่น้องนะนะมาวันนี้เบ็ดแรกจะอยู่เท่าไหร่ดี เดี๋ยวเฮียโชคจะดูเชิงสองร้อยนะครับ ดูเชิงไปก่อนดูเชิงไปก่อนสามตานะกดเองนะพี่น้องนะอ่ากดเองสามตานะครับดูเชิงดูเชิงเบ็ดสองร้อยเด้อนี่เด้อเอ้ยมาอยู่ว่ะเฮ้ย เออมานะท่านผู้ชมนะมาอยู่นะ เออโอ้ยดอกนี้โอ้โหสองพันสองเอาโอ้ยเฮ้ย เอ้ยเฮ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 ้ยมาว่ะเฮ้ยท่านผู้ชมนะอะไปต่อครับไปต่อเออ นี่ให้ดูตั้งแต่แรกนะท่านผู้ชมนะตั้งแต่เข้าเกมเลยนะครับนะ กดครบสามทีพอดีนะ <laughs> นะครับมากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้เฮียโชคนะครับ ไป auto สิบครั้งเว้ยเฮ้ยเฮ้ยแบบเทอร์โบเทอร์โบ เทอร์โบหอยทากหอยทากเทอร์โบ <laughs> นะ อ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้เฮียโชคด้วยเด้อกระโดดกระดิ่งมึงกดเข้าไปด้วย นะ วันนี้ต้องบวกเลยเฮ้ยกูเสียเงินมาเยอะแล้วนะหลายคลิปแล้วนะท่านผู้ชมนะ เออวันนี้เงินทุนสามหมื่นบวกสักห้าพันก็มีแหงยาวแล้วเด้อ <laughs> นะครับอ่าไปกันเรื่อยๆไปกันเรื่อยๆเว้ย ยังสู้ยังสู้นะ bet สองร้อยนะเงินทุนที่สามหมื่นนะท่านผู้ชมนะ นี่เอากำไรมากดนะวันเนี้ยไปอีกสิบครั้งครับผมแบบเทอร์โบเทอร์โบ <laughs> ยังนิ่งไอ้สัตว์ยังนิ่งนะท่านผู้ชมนะ ยังนะยังนะ ยังนะมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆไป ขอให้เฮียหน่อยเฮ้ยเออ ให้เฮียหน่อยให้เฮียหน่อยเออเฮียโชคคนนี้แหละ <laughs> ให้โชคคนนี้หน่อยเฮ้ย เฮ้ย เออ เออหยุดเทอร์โบเออไปแล้วก็อีกสิบครั้งครับ เล่นแบบ bet ต่ำ bet สูงนะต้องเล่นสไตล์นี้แหละนะเสียบ้างได้บ้างนะเฮียโชคนะส่วนมากจะเสีย <laughs> นะมาขายหัวเราะอย่างเดียวนะท่านผู้ชมนะเฮียโชคนี่นะแต่ละคลิปแต่ละคลิปเนี่ยนะไอ้เฮีย <laughs> เออดอกนี้มาท่านผู้ชมนะเออดอกแรกสองพันนะไม่ได้ฟังโมโหลีนะ แล้วต่อไปต่อไปเราจะมีเข้าพันอย่างเฮียโชคว่านะต้องมีต้องมีแหละต้องมีแหละลุ้นไปด้วยกันนะครับเป็นกำลังใจไปให้เฮียโชคด้วยนะ ลุ้นไปด้วยกัน นิ่งนะนิ่งนะเฮ้ย นิ่งนะท่านผู้ชมนะนิ่งนะเออ อะไรวะ นะนะเดี๋ยวนะอ๋อไป ไป เฮ้ยนิ่งเฮ้ย auto ดิเทอร์โบดิเทอร์โบเทอร์โบ เทอร์โบลูกเทอร์โบหน่อยเร็ว <laughs> ไปลูกไป เออ ไปลูกไปให้เฮียหน่อยลูกตึงตึงตึงเออ มาให้เฮียหน่อยลูกเอ้ย ได้นะท่านผู้ชมนะหกร้อยนะไอ้สัตว์ bet สองร้อยนะ <laughs> เอ้ย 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 เอ้ย
ไอ้สัส
<laughs> ลอยกูตกแจแล้วท่านผู้ชมนะ เออ มาลูกมาให้เฮียหน่อยลูกเอ้ยโอ้โหมาโหรี ไปอีกสิบครั้งครับผมไป อย่าได้เสียเวลาเวลาเสียการเสียงานนะท่านผู้ชมนะ <laughs> เออ เงินทุนสามหมื่น จะบอกเท่าไหร่วันนี้นะ เออ จะทำไปเล่นสิบนาทีให้ท่านผู้ชมดูนะครับนะเก้านาทีสิบนาทีนี่แหละเออเล่นให้ดูเลย นะถ้าคนมันถ้าคนมันพอมันก็ได้นะถ้าคนมันไม่พอมันไม่ได้นะมันก็หมดนะเอออยู่ที่คนนะท่านผู้ชมนะเล่นให้รู้จักถอนนะครับ เออเล่นให้รู้จักถอนถอนเงินออกไม่ใช่ถอนเหล้านะ <laughs> เดี๋ยวลด bet ดีกว่าไอ้ห่า เล่นไปเยอะเดี๋ยว หมดตัวอีก นะแต่ละคลิปคลิปเนี่ยเฮียแม่งทัดช็อก ลงด้วยความก้ำกลืน <laughs> ไปลูกไปไปลูกไปเข้าให้เฮียหน่อยลูก เฮ้ย เราต้อง step นะลดบ้างเพิ่มบ้างนะ bet นิ่งท่านผู้ชมนิ่ง
ไอ้สัส
ไม่มีเลยเฮ้ย ไอสัตว์เลยไอ้สิบครั้งไป เออ ไม้เฮียหน่อยลูก เออ เออ นิ่งนิ่ง ไปลูกไป เออเออ เออดอกนี้มาลูกมา ไม่มาจะว่ายังไงแล้วลูก <laughs> เอ้ย ไปลูกไป เออ เออ เออมานะผู้ชมนะมานะมานะ มาเดี๋ยวนะเออมาลูกมา เออ มาอีกลูกมาอีกเออ ดอกนี้ดอกนี้ดอกนี้ดอกไหนเออดอกนี้มาอีกแล้วลูกไป เอ้ย <laughs> เอ้ย โชคเอ้ย <laughs> อ่ะอีกสิบครั้งอีกสิบครั้งไปกันเรื่อยๆครับผมนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้เฮียโชคนะครับ ไอ้ปุ่มกระดงกระดิ่งกดด้วยข้างๆนะกดให้เฮียโชคด้วยนะเอ้ยมาอีกลูกมา จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะท่านผู้ชมนะไม่งั้นไม่มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ <laughs> เด้อเออแชร์เชิญนะแชร์ให้เฮียโชคหน่อย เออ นะท่านผู้ชมท่านผู้ชม มันต้องมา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 นะเออไอ้ดอกนี้โอ้โห โอ้โห ขอบคุณครับ เฮ้ย ไปเรื่อยๆครับผู้ชมไปเรื่อยๆนะตายเฮียโชคนี่แหละเล่นให้ดูนะเก้านาทีสิบนาทีเล่นไปเรื่อยๆนะ ไม่อยากให้เครียดนะครับมาดูเฮียโชคนะดูเฮียโชคอยากให้ยิ้มไม่มีรอยยิ้มนะมีสนุกสนานนะครับเออตามึงอะก็ดูไปหูมึงก็ฟังเฮียโชคนะ <laughs> เออ ถ้าไม่อยากฟังก็ต้องฟังนะ <laughs> ไปกันเรื่อยๆเหมือนเดิมเลยตายเฮียโชคนะ เออ ไม่หมดไม่ถอยเออถอยไม่ได้นะครับ ถอยแล้วตกคลอง <laughs> ไปกันเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะเฮ้ย เอ้ย ยังนิ่งอยู่นะเงินทุนสามหมื่นนะท่านผู้ชมนะ ทุนสามหมื่นนะวันนี้นะ เออ อุกอังใจซะเหลือกิน <laughs> เออมาลูกมามาลูกมาโอ้ยนิ่ง นิ่งนะผู้ชมนิ่งนะ เออไอ้สิบครั้งไป เฮียได้รีรอรีช้าอะไรทั้งสิ้นทั้งผู้ชมนะ ไอ้เอ้ยดอกนี้มันเข้ามาไหมเฮียหน่อยดูวะ อัดบะ เออ สัตว์มาเฮียหน่อยเออ เออ <laughs> เออ มาอีกลูกมาอีกลูกอย่าได้รีรออือดอกนี้หือดอกนี้ดอกไหนเอ้ย เอ้ยเอ้ยดอกนี้แตกพันไหมจะฟังมโหรีสัตว์เอ้ยเจ็ดร้อยเก้าสิบมาอีกลูก เอ้ยแปดร้อยห้าสิบแตกพันไหม โอ้โห <laughs> นะเออได้ลุ้นนะได้สนุกนะครับนะได้พอสะใจเล่นๆนะเล่นดูเฮียโชคนะสะใจหมดๆนะครับผม เออแล้วเข้าไปเล่นตามเวทเฮียเลยนะครับผมทิ้งไปแล้วทิ้งไปแล้วนะใต้คอมเมนต์นะ เล่นแบบนี้แหละสไตล์เฮียนี่แหละนะดูเฮียโชคไปแล้วก็เล่นตามเฮียโชคได้เลยนะท่านผู้ชมนะ อยากเดือดอยากมันก็ไปเลยนะนะเฮียทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะครับ เว็บเดียวกันกับเฮียเนี่ยมันแน่นอน <laughs> แตกตลอดนะแตกตลอดแต่ขอให้คนแบบหยุดเป็นนะหยุดเป็นก็โอเคนะแต่เฮียหยุดไม่เป็น <laughs> เย้เฮียหยุดนะหยุดไม่ได้นะเออ หยุดแล้วมันขั้นเนื้อขั้นตัว เออวันไหนไม่ได้เจอกินเลนแล้วมันนอนไม่หลับนะ <laughs> ไปกันครับอีกสิบเที่ยอีกสิบเที่ย กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดทับจัดใจที่เป็นจับใจโชคเด้อ <laughs> เออ ไปจะขาดทุนเท่าไหร่วันนี้เอา ดูกันไปนะท่านผู้ชมนะสิบนาทีนะสิบนาที เออ ไม่อยากลงคลิปนานนะท่านผู้ชมเบื่อนะ เออลงคลิปไวไปเดี๋ยวท่านผู้ชมไม่เชื่อนะดูกลัวว่าจริงหรือเปล่ารุ่นนี้จริงหรือเปล่านะ เอาเส้นสิบนาทีสิบเอ็ดนาทีนี่แหละเก้านาทีสิบนาทีนะเล่นให้ท่านผู้ชมดูเลยนะจริงๆว่าจริงหรือเปล่าแท้ไหมเนาะอะไรอย่างงี้แค่อายุแล้วเนาะไง <laughs> นะ เอาไปกันลูกไปกูจะขาดทุนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเขาไม่ใช่ขาดขาดแล้วไอ้สัตว์ เออ เออ ไปลูกไปไปลูกไปอีกลูกอีกเชื้อเดียว เชื้อเดียวลูกเชื้อเดียว ไอ้เหี้ยเนี่ยเชื้อเดียวเอ้ย เอ้ย เอ้ยสามสิงเปิดสิงใหญ่ <laughs> เบ็ดสองบัดนี้เบ็ดสอง มาที่นี่เบ็ดสองบัดสองบัดนี้กดเอง กดเองสามที มาสี่แม่มึง <laughs> เอ้ยไปลูกอีกสิบครั้งไปสุดท้ายไป ทิ้งทวนทิ้งทวน ต้องมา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 เออ
ไอ้สัส
นิ่งกิ๊บ เรียบร้อยท่านผู้ชมเอ้ย นะ วันนี้นะอือฮึ อือฮึ อือฮึ อือฮึนะ นะวันนี้นะ <laughs> อ่ะวันนี้นะครับนะวันนี้ขาดทุนไปพันไปหมื่นหนึ่งนะครับนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะงวดหน้าเรามาจัดกันใหม่นะเดี๋ยวเฮ้ยเฮียทำคลิปดีๆลงให้ท่านผู้ชมรับชมรับฟังนี่แหละครับนะยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฮียด้วยนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ